เมื่อวานนี้หวยออก เก้าหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หก เก้าหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หก เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันคุ้น คอหวยเขารู้ดีนะ งวดก่อนๆเนี่ยออกอะไรบ้างเขาจำได้แม่น
ล็อกหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าล็อกหรือเปล่าเนี่ย ทำไมงวดที่แล้วเนี่ยมัน
อ่า
หกหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หก แล้วงวดนี้ เก้าหนึ่งสาม
อ่า
หนึ่งศูนย์หก ยังวะ
ต่างกันตัวเดียว
ต่างกันตัว
อ่า
มันจะอะไรบังเอิญขนาดนี้
เดียว มันช่างแบบ อื้อหือ
มันมันผุดขึ้นมาก่อนเป็นคำถามแรกเลย
ค่ะ
เฮ้ยล็อกป่ะเนี่ย
ล็อกเป่าวิ
เออล็อกเปล่า
อ่าล็อกเป่าวิ
ล็อกเป่าวิ
เนี่ยวิ แล้วแถมเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยมันแค่กลับหัวเท่านั้นเองด้วยอีกอื้อ
อ่าแต่นี่คือคำถามซึ่งคำตอบที่ได้รับคำชี้แจงจากกองสลากเขาบอกว่าโปร่งใสตรวจสอบได้
เขาก็มีการโพสต์ข้อความนะคะ ก็บอกว่าส่วนในตัวเลขที่ออกตรงนี้จริงๆมันมีโอกาสเท่ากันทุกตัวแหละ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่เพิ่งออกในงวดก่อน เลขซ้ำกันทั้งหกหลักมันก็เป็นไปได้ มันไม่มีใครทราบว่าหมายเลขที่ออกรางวัลล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางกองสลากเขาก็ยืนยันว่าโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นไปตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน เออ แต่คนก็ยังแบบ มัน โอกาสในการที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะง่ายๆนะ แล้วมันงวดติดกันด้วยอ่ะ งวดติดกันเลย สิบหก ตุลากับ หนึ่ง พฤศจิกา ซึ่งคุณธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยบอกว่าไอโอกาสที่เลขมันจะเหมือนกันแล้วต่างกันแค่ตัวเดียวเนี่ย หนึ่งในแสนล้านนะ หนึ่งในแสนล้านนะคะ
อ๋อเหรอ
ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ นี่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ก็ว่าได้นะมันก็ชาวบ้านก็บอก
คือ เอาหลักแบบคณิตมาคำนวณเลยเหรอ
หนึ่งในแสนล้านที่จะออกเหมือนกันห้าตัวต่างหนึ่งตัว
จากหลักสถิติ
เออ
มันมีโอกาสเกิดขึ้นเพียงหนึ่งในแสนล้าน
ใช่
เฮ้ย
แล้วมันมาเกิดขึ้นในงวดเมื่อวาน
เหรอ
ต่อกับงวดก่อนหน้านี้ คือแต่คนนี่เกาหัวแกรกๆเลยจริงๆคือวิเคราะห์กันยกใหญ่เลย
ครับ
คือลืมเลยเรื่องว่าตัวเองถูกกินหรือถูกรางวัลเนี่ย
เออ
คือมานั่งวิเคราะห์ไอ้เลขตัวหน้าเลขหกกับเลขเก้านี่แหละ เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ นั่นแหละเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้อ่ะ โปร่งใสตรวจสอบได้
ครับ
ไม่มีล็อกหรอก อืม
อืม
แล้วไงอ่ะ
ของกองสลากเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เอ่อเฉพาะสลากดิจิตอลนะ ที่ซื้อกันทางแอปเป๋าตังอ่ะ
อืม
เฉพาะสลากดิจิตอลเนี่ยสิบสี่ใบรวมเป็นเงินแปดสิบสี่ล้านบาท แต่มีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคนเดียวสิบใบคนเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
สิบใบ
อืม
ได้รับเงินรางวัลหกสิบล้านบาท
ซื้อจาก
ซื้อจากไอ้สลากดิจิตอล
อืม
ที่ผ่านแอปเป๋าตังอ่ะ
อืม
นะเออโอ้โหสิบใบหกสิบล้าน รู้ใคร
<laughs>
ไม่รู้ใคร
เขาอาจจะใส่ชุดมัสคอตไปเอาเหมือนกับที่คนจีนถูกรางวัลนะ
เออ แต่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่พี่แป๊ะไม่ใช่น้องหยกแล้วกันเพราะเพราะถ้าใช่วันนี้ก็คงหายตัวไปแล้ว
รู้ได้ไง ไม่ได้อยากจะนั่งเนียนๆอยู่อย่างนี้เลย
เออ ครับ อ่ะ
เออ
เรื่องของคนถูกหวย
ค่ะ
ครับ